สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวแนวคิดของ Jack Ma กันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาอ่านแล้วแบบทึ่งเลยค่ะ คือเส้นทางชีวิตเขาเนี่ยไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราอาจจะคิดกันนะคะ มาจากครอบครัวธรรมดามากๆเลย
ครับผม
แล้วข้อมูลยังบอกว่าเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยพลาดไปต้อง 3 ครั้งนะคะ
ใช่ครับ 3 ครั้ง
แล้วที่ไม่น่าเชื่อคือฮาร์วาร์ดปฏิเสธเขาถึง 10 ครั้ง
10 ครั้งครับ ไม่ใช่เล่น ๆ เลย
ค่ะ มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก ก่อนที่เขาจะมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ได้เงินเดือนแบบน้อยมากๆจริง
ใช่ครับ เรื่องพวกนี้คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้ที่เราจะคุยกันคือ มันเชื่อมโยงประสบการณ์พวกนั้นนะครับ เข้ากับวิธีคิดที่ทำให้เขาแตกต่าง โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุด ๆ เลย ทั้งที่ปัจจัยรอบข้างมันดูไม่น่าจะส่งเสริมเท่าไหร่ แล้วก็มุมมองเรื่องโอกาสที่มันสวนทางกับคนส่วนใหญ่มากๆครับ
ในข้อมูลเล่าว่าถึงแม้ช่วงแรก ๆ จะลำบากมากนะคะ แบบไม่มีใครเห็นด้วยเลย แต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างรออยู่ข้างหน้าทำให้ต้องสู้ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง อ่านแล้วก็สงสัยนะคะว่า ความรู้สึกแบบนั้นมันมาจากไหนกันนะ ในเมื่อคนรอบข้างมองว่าเขาแบบเพ้อฝัน
นั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือแหล่งข้อมูลเองก็ไม่ได้ชี้ชัดๆหรอกครับว่าไอ้ความรู้สึกนั้นมันมาจากไหนเป๊ะๆ แต่จะเน้นไปที่ผลลัพธ์มากกว่า คือความมุ่งมั่นของเขามันไม่ธรรมดาจริงๆ มันเหมือนเป็นแรงขับข้างในอะครับ ที่ทำให้เขามองข้ามเสียงวิจารณ์ไปได้ และจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ตอกย้ำเรื่องนี้ ก็คือตอนไปอเมริกาปี 1994 แล้วเจออินเทอร์เน็ตครั้งแรก
อ๋อ ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อมูลบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้แค่ โอ้โห ทึ่งกับเทคโนโลยีนะ แต่เขาสังเกตเห็นทันทีเลยว่า เอ๊ะ ไอสิ่งนี้เนี่ยมันจะเชื่อมธุรกิจเล็ก ๆ ที่คนมองข้ามในจีน ให้เข้ากับตลาดโลกได้ยังไง ซึ่งเป็นมุมที่นักธุรกิจส่วนใหญ่ในจีนตอนนั้นแบบยังคิดไม่ถึงกันเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้มองแค่ตัวเทคโนโลยี แต่เห็นไปถึงช่องว่างที่มันจะเข้ามาเติมเต็มได้ทันที แล้วเขาก็ยังพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ อย่างบิลเกตส์หรือวอร์เรนบัฟเฟตด้วยใช่ไหมคะ ข้อมูลบอกว่าเขาสังเกตเห็นอะไรจากคนเหล่านี้คะ
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่เขาจับได้จากคนเหล่านั้นเลยนะ คือทัศนคติครับ ทัศนคติเชิงบวก พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยบ่นกัน แต่จะมองหาว่า เอ๊ะ มีปัญหาอะไรให้เข้าไปแก้บ้างเสมอ ซึ่งตรงเนี้ยมันเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะ กับปรัชญาเรื่องโอกาสของ Jack Ma ที่ข้อมูลอธิบายไว้ คือเขาเชื่อว่าตรงไหนมีเสียงบ่นมากๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นแหละคือขุมทรัพย์ของโอกาสเลย
อ๋อ อ๋อ หมายความว่าแทนที่เราจะรำคาญเสียงบ่นๆเนี่ย ให้ลองฟังว่าจริง ๆ แล้วเขาบ่นเรื่องอะไรกันแน่ แล้วเราจะเข้าไปแก้ปัญหานั้นให้เขาได้ยังไง อย่างนั้นใช่ไหมคะ แบบน่าสนใจมากเลยค่ะ
นี่เน้นมาก ๆ เลยนะครับว่า ต่อให้นักลงทุนเพื่อนหรือครอบครัวไม่เชื่อเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองกับทีมของเรา ต้องเชื่อในวิสัยทัศน์นั้นแบบสุดหัวใจเลย
อืม
แต่ก็ไม่ใช่แค่เชื่ออย่างเดียวนะครับ คือต้องลงมือทำด้วยทำอย่างหนักหน่วงมาก
แล้วเรื่องที่เขาถูกปฏิเสธบ่อยๆ หรือเจอความไม่เชื่อมั่นเยอะๆเนี่ยค่ะ
ข้อมูลมีรายละเอียดไหมคะว่า เขารับมือกับความกดดันหรือความผิดหวังพวกนั้นยังไง แทนที่จะแค่บอกว่าเขาเชื่อมั่นเฉยๆอะค่ะ
แหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องวิธีรับมือทางอารมณ์โดยตรงเท่าไหร่นะครับ แต่จะชี้ให้เห็นผ่านการกระทำของเขามากกว่า คือเขาไม่หยุดครับ เขาเดินหน้าต่อตลอด การถูกปฏิเสธซ้ำๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาเลิกล้มนะ แต่เหมือนยิ่งผลักดันให้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ เพื่อพิสูจน์สิ่งที่เขาเชื่อ
อืม เข้าใจค่ะ
คำแนะนำที่เขาให้คนรุ่นใหม่ในข้อมูลก็สะท้อนเรื่องนี้ชัดเจนเลยครับ เขาบอกว่า อย่าเสียเวลากับการบ่น ให้ใช้สมองคิดดีกว่าว่าจะสร้างความแตกต่างได้ยังไง แล้วก็ลงมือทำทันที
อืม ใช่เลยค่ะ
เพราะความคิดดีๆ มันจะมีค่าก็ต่อเมื่อถูกทำให้เป็นจริงขึ้นมา
จริงด้วยค่ะ แค่คิดแต่ไม่ลงมือทำมันก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แนวคิดสุดท้ายที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลชุดนี้คือ เรื่องการทำงานเพื่อตัวเอง ที่เขาตีความใหม่ว่าเป็นการทำงานเพื่อสังคม
ใช่ครับ มุมมองนี้ลึกซึ้งทีเดียวนะครับ เขาอธิบายประมาณว่า การที่เราจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขแบบยั่งยืนได้เนี่ย มันไม่ใช่การมุ่งเน้นแต่ตัวเองเป็นหลัก แต่ต้องเริ่มจากการไปช่วยเหลือให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพนักงานหรือสังคมโดยรวมก็แล้วแต่ ให้เขาประสบความสำเร็จและมีความสุขก่อน แล้วความสำเร็จของเรามันจะตามมาเอง
อ๋อ เหมือนเป็นผลพลอยได้
ใช่ครับ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย เหมือนเป็นผลพลอยได้จากการที่เราสร้างประโยชน์ให้คนอื่นนะครับ
ดีนะ ที่ไม่ใช่แค่ฝันกลางวันนะ แต่มาจากการมองเห็นโอกาสในปัญหาจริง ๆ การเปลี่ยนเสียงบ่นให้เป็นแรงผลักดัน ความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทีมแบบแรงกล้ามากๆ และที่สำคัญสุดๆ คือการลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อเลย โดยมองว่าความสำเร็จส่วนตัวเนี่ยมันผูกอยู่กับการช่วยเหลือสังคม อย่างแยกกันไม่ออกเลยนะคะ
ครับผมมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราฟังเสียงบ่นรอบๆตัวเรายังไงบ้าง เรามองเห็นปัญหาที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังเสียงเหล่านั้นไหม แล้วถ้าเห็นแล้วเนี่ยเราพร้อมจะลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อเปลี่ยนปัญหานั้นให้มันเป็นโอกาส หรือสร้างความแตกต่างเล็ก ๆ น้อยๆขึ้นมาบ้างหรือเปล่า คือการปรับมุมมองแค่นิดเดียวเนี่ยมันอาจจะเปิดประตูไปสู่โอกาสที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้นะครับ